สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้เข้าสู่ Ep เก้า ก็พบกับครูแก๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอันตรายจากการเล่นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายวิธีการป้องกันอันตรายจากการเล่น สอง เขียนแผนภาพการป้องกันอันตรายจากการเล่น สาม ตระหนักและเห็นความสำคัญของการป้องกันอันตรายจากการเล่น อันตรายจากการเล่น นักเรียนรู้ไหมคะว่าการเล่นของเรามีทั้งโทษและประโยชน์ และก็สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของนักเรียนได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอันตรายต่างๆจากการเล่นของนักเรียนกันค่ะ ลักษณะการเล่นที่ดี การเล่นที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะการเล่นที่ดี หนึ่ง เล่นในสนามที่มีอากาศสดชื่น ไม่มีฝุ่นละอองในอากาศ เพื่อให้ร่างกายได้รับอากาศบริสุทธิ์ และเล่นในที่มีแสงแดดอ่อนๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินดี จะทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ ลักษณะการเล่นที่ดี ข้อสอง เลือกเล่นที่เหมาะสมกับตนเอง เช่น เล่นกีฬาฟุตบอล เพราะชอบใช้กำลังมาก เล่นพับตุ๊กตากระดาษ เพราะชอบใช้กำลังน้อย สาม ไม่มีการพนัน หรือการแข่งขันที่มุ่งผลแพ้ชนะ จนหมดสนุกและก่อให้เกิดความเครียด ลักษณะการเล่นที่ดีข้อ สี่ เล่นกับเพื่อนหลายคน ไม่ควรเล่นคนเดียว เพราะการเล่นกับเพื่อนๆ ทำให้เกิดความสนุกสนาน ความสามัคคี และช่วยให้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ดีอีกด้วยค่ะ สาเหตุของอันตรายจากการเล่น การเล่นของเราต้องมีสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดอันตราย หนึ่ง การปีนขึ้นไปเล่นบนที่สูง แล้วพลัดตกลงมา เช่น ปีนต้นไม้ ปีนหน้าต่าง สอง การเล่นที่รุนแรง หรือไม่เล่นตามกฎกติกา ทำให้เกิดการทะเลาะหรือชกต่อยกัน สาม การไม่ใส่รองเท้าวิ่งเล่น ทำให้ถูกของแหลม หรือของมีคมบาด หรือทิ่มตำ เช่น เหยียบเศษแก้ว ไม้เสียบลูกชิ้น สี่ การเล่นกลางแดดจัดหรือใช้กำลังมากเกินไป ทำให้เป็นลมได้ ห้า การเล่นในสถานที่อันตราย เช่น ใกล้ถนน ที่รกทึบ ใกล้สถานที่ก่อสร้าง ใกล้แม่น้ำลำคลอง หก การเล่นที่ใช้อุปกรณ์แหลมคม หรือเสี่ยงต่ออันตราย เช่น ไม้แหลม ปืนอัดลม อันตรายจากการเล่นต่างๆ ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ สามารถป้องกันได้นะคะ ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของนักเรียน เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ การป้องกันอันตรายจากการเล่น หนึ่ง เล่นในที่ที่ปลอดภัยในสนามของโรงเรียน หรือสถานที่ที่จัดไว้สำหรับให้เด็กเล่น ไม่เล่นในที่ที่อาจเกิดอันตราย เช่น บนถนน ใกล้สระน้ำ บนรถ ในสนามที่มีน้ำท่วมขัง สอง เล่นตามกฎกติกา ไม่เล่นรุนแรง ไม่เอาเปรียบเพื่อนๆ และไม่มุ่งผลแพ้ชนะจนเกิดการทะเลาะกัน สาม เลือกเล่นในสิ่งที่ตนเองทำได้หรือถนัด และเล่นในสิ่งที่เหมาะสมกับวัยของตนเอง สี่ ไม่วิ่งเล่นขึ้นลงบันได และไม่ปีนป่ายบันได เพราะอาจทำให้พลัดตกบันได ห้า ไม่ไปเล่นในที่รกหรือที่ซอกมุมอับทึบ หก ห้ามซ่อมแซมของเล่นที่ใช้ไฟฟ้าด้วยตนเอง เจ็ด ใช้อุปกรณ์การเล่นที่ไม่เสี่ยงต่ออันตราย แปด ไม่แย่งกันเล่นเครื่องเล่น เช่น ชิงช้า ม้าหมุน กระดานหก และควรเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจพลัดตกได้รับบาดเจ็บ สรุป การเล่นทำให้เกิดความสนุกสนาน จิตใจร่าเริงแจ่มใส แต่การเล่นก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเล่นไม่ถูกต้อง หรือเล่นรุนแรงเกินไป ดังนั้นจึงต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง และเล่นอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของตัวเรานะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวปีใหม่ค่ะ ในช่วงวันหยุดปีใหม่ถ้านักเรียนได้ไปเที่ยว ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้ห่างไกลจากเชื้อโควิดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ